ผู้ใดเว้าดี ทำดี เฮาก็สาธุ คันเว้าบ่ทันได้ดี ทำบ่ทันได้ดี ก็เมตตาสงสาร คอยบอกคอยเว้า คันเว้าบ่ฟังก็บ่เป็นหยัง เทื่อใหม่ก็เว้าอีก เว้าค่อยๆ อย่าเว้ากันแฮง <laughs> ฝากเด้อ เด้อ อย่าเว้ากันแฮง <coughs> อย่าเว้าจักเทื่อ อันนี้ก็ดี หลวงตาฝาก เพราะหลวงตาเคยมาอยู่ตลอดแต่กี้นั่น คู่มื้อโลดเซา ยังว่ามันบ่เป็นตาเว้า หน้าบูดๆ ไปแยงแว่นเบิ่งโลด โอ้ คักอีหลีเด้ ลองบูดเบิ่งก็ได้เด้อ และสุดท้ายจริงๆ อย่าเป็นทุกข์กับสิ่งใดๆ ที่มีอยู่ในโลก พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสสรุปไว้ว่า ปุญญานิ ปรโลกัสมิง ปติฏฐา โหนติ ปาณินัง บุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ในโลกหน้า เพราะฉะนั้นเฮาสร้างบุญไว้ อันนี้สร้างที่พึ่งให้แก่ตนเอง เวลาวาระสุดท้าย วีซ่าหมดอายุ เราก็ดี ผู้อื่นก็ดี ต้องกลับ การกลับไปนั้น ถ้าผู้ใดมีบุญแล้ว ดีดี พระพุทธเจ้ารับรองไว้เลย เพราะฉะนั้นก็สมควรเนาะ โมทนาสาธุหลายๆ